ไปแล้วไปแล้วของเล่นใหม่ลุงของเล่นใหม่ลุง
ดูดิเสร็จแล้ว สวัสดีสวัสดีค่ะดูดูดูลุงได้ของเล่นนะวันนี้
วันนี้เคยกินไหมเนี่ย ยำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยนะสวัสดีครับเห็นไหม <laughs> วันนี้ลุงจะไปตัดหญ้าลุงสั่งเครื่องตัดหญ้ามาใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้ เอ้ยเจพบกับช่องเจ๊กัสซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะโอ้ยดูดิดูลุงลุง เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับไปบ้านสวนกับลุงนะวันนี้ เดี๋ยวลุงจะพาตัดหญ้านะคะทุกคนรอดูนะคะพบกันค่ะที่บ้านสวน Little House ของลุงที่เฮชิงบอยสวีเดน <laughs> เป็นไง ลุงแตงโมได้ของเล่นใหม่ดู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 คือเครื่องตัดหญ้าใหม่ <laughs> ดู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 แกยิ้มใหญ่เลยเมื่อเช้ายิ้มแบบว่าโอ้ <laughs> ดีใจเขาบอกให้ไปรับของเมื่อเช้าสั่งมาดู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 ส่องแล้วส่อง <laughs> เนอะ
Christmas.
ดูโอ้ดูดูดูอู้สวยจังสีเขียวเขียวโอ้เดี๋ยวแกจะประกอบแล้ว สวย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  คริสต์มาส <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ห้างแม็กซีก่อนค่อยมาทำงานที่ Little House นะคะ มาตัดหญ้านะคะ ดูห้องเก็บของลุงเซ เยอะแยะเลยอุปกรณ์นะอุปกรณ์การทำงานของลุงนะคะดูแกได้ของเล่นใหม่แล้วแกก็มาชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วก็ไปแม็กซีกลับมาก็ได้มาทำงานนะคะทุกคนห้องเก็บของลุง วันนี้ก็มา เจอกับเจกัสซี่ที่บ้านสวนอีกแล้ว ลุงได้ของเล่นใหม่เห็นไหมคะลุงได้ของเล่นใหม่วันนี้ลุงได้เครื่องตัดหญ้าใหม่นะคะเดี๋ยวมาลองเครื่องตัดหญ้าใหม่กันนะวันนี้นะมาลองพร้อมๆกับเจกัสซี่นะเพราะเจกัสซี่ก็ยังไม่เคยเห็น <laughs> นะว่ามันออกมามันจะดีไหมนะลุงก็มีหลายอันแล้วแหละเครื่องตัดหญ้าแต่ลุงก็ชอบซื้อใหม่ไปเรื่อยๆนะคะสั่งนะสั่งในออนไลน์นะลุงสั่งมา <laughs> นะคะมาเจอกันนะวันนี้นะวันนี้ลุงหยุดสองวันนะวันนี้ลุงหยุดสองวันลุงจะมาตัดหญ้า เดี๋ยวไปห้างก่อนไปเม็กซีไปซื้อของใช้ก่อนค่ะ ดูลุงลุงเดินจะไปซื้อของแม็กซี นะคะ ดูลุงดิน่ารักเนาะ เดินตะมุมตะมุมตะมุม <laughs> เดินอย่างนี้นะทุกวันนะเดินเดินเดิน เดินจะไปแม็กซีจากบ้านสวนจะไปขึ้นรถบัสข้างหน้าบ้านสวนค่ะมันมีรถบัสผ่าน สะดวกสบายนะคะที่นี่ ในตัวอำเภอ เฮชิงบอยนะคะมันก็เลยมีรถบัส วิ่งตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะโอ้ ดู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 น่ารักจริงลุงตามลุงไปค่ะแม็กซี่ นะ แล้ววันนี้ลุงจะซื้ออะไรมั่ง นะแล้วแกแกก็จะกลับมาทำความสะอาดบ้านแก นะคะตัดหญ้า ของแกนะคะให้มันสวยงามนะคะ ให้มันน่าอยู่นะคะ เดี๋ยว ตามลุงไป เห็นกาไหมคะทุกคนกาดูดิ กาที่นี่ร้องกากาเหมือนที่ประเทศไทยนะ วันนี้ก็มาซื้อของเหมือนเดิมนะคะลุงกำลังเลือกของอยู่ดูซิ แม็กซี่ แผนกเครื่องดื่ม ดูสิลุงกำลังเลือกอะไร You want coffee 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 นี่ กาแฟ coffee <laughs> กาแฟดูลุงหาอะไรลุงหาอะไร โอ้ดูแซลมอนวันนี้สิถูกมากเลยดูดิแผ่นใหญ่ๆอ่ะ ที่ประเทศไทยตั้งเป็นพันกว่าบาทเลยนะน่ะแต่ที่นี่แค่สองสามร้อยเองอ่ะจะตีเป็นเงินไทยอ่ะ หรือสี่ร้อยประมาณนี้แหละค่ะดูดิ แซลมอนเยอะมากเลยถูกมากเลยที่นี่แซลมอน ไปแล้วห้างแรกเต็มกระเป๋าแล้วครับห้างแรก ห้างรีเดอร์ ห้างรีเดอร์นะคะมาห้างรีเดอร์ก่อน ห้างแรกนะมันอยู่ใกล้ๆกับแม็กซี อันนั้นเป็นปั๊มปั๊มน้ำมัน นะ ไปดูราคาน้ำมันที่สวีเดนกันว่ามันราคาเท่าไหร่นะนะเจเดี๋ยวเจกัสซี่ถ่ายให้ดู นะมันจะแพงเหมือนที่ประเทศไทยไหม <laughs> ไปดูราคาน้ำมันกันตอนนี้นะคะตัวนี้ราคาน้ำมัน เห็นไหมคะทุกคนราคาน้ำมันเท่าไหร่วันนี้ดูลุงเดิน ราคาน้ำมันอยู่ที่ โอ้ดูดิ กี่โคนคะหนึ่งลิตร เออ เออเนี่ยเจกัสซี่ก็ไม่รู้ เท่าไหร่ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้ คูณไปนะตอนนี้สามจุดห้าหรือสามจุดหกนี่แหละ แม็กซี่เราเดินไปแม็กซี่ โอ้ยน่ารักจัง ดูดิ <laughs> น่ารักจังเด็กๆเด็กๆน่ารักจังเลยลูกคุณครูพามา คุณครูพามาออกสถานที่นอกสถานที่น่ารักมากเลยเด็กๆดูดิดูดิเต็มคันรถเลย โอ้ยเด็กๆน่ารักจริงๆอันนี้เอาไว้จัดงานนะ สถานที่เอาไว้จัดงานโอ้ยดูดิสวยมาก แม็กซี่ เดี๋ยวลุงเดินไปแม็กซี่ไปซื้อของที่แม็กซี่อีกรอบหนึ่ง คอนโดที่นี่สวยไหมคะ โอ้ คอนโดสวยเนาะดูดิ คอนโดที่นี่มันสร้างใหม่ขึ้นเยอะเยอะแยะเลยนะมันตัวเมืองไงคอนโดก็สวยสวยดูดิ ดูทางเข้าดูสะอาดสะอ้านนะคะคอนโดที่เฮชิงบอยนะที่นี่ส่วนใหญ่เขาอยู่ที่คอนโดนะ เพราะว่ามันมันอยู่ในตัวอำเภอน่าจะเป็นอำเภอนะเฮชิงบอย นะ มันอยู่ในตัวอำเภอมันก็จะอยู่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่คอนโดแล้วก็ไปซื้อบ้านสวนอยู่ little house นิดหน่อยนะคะ ข้ามทางไปละทางม้าลาย ลุง ดูของเต็มคันรถเลยวันนี้ ซื้ออะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ลุง วันหยุดของแกให้แกซื้อนะคะ แม็กซี่ ตอนนี้เจกซี่กำลังมาถึงห้างแม็กซี่นะเมื่อกี้ลีเดอร์ลีเดอร์อะไรลีเดนอะไรไม่รู้ นะลุงบอก ตอนนี้ก็เดินมามาใกล้ๆกันนะคะซื้อของมามาเทียบราคากันว่าอันไหนถูกเราก็ไปซื้ออันนั้นนะคะ อันไหนแล้วก็เราก็มาซื้ออีกห้างหนึ่งนะคะ โอ้ดูของเต็มดูดิดูดิดูดิเจกซี่จะให้ดูนะแล้วเจกซี่ก็จะกลับบ้านสวน ดูลุงได้ไข่ด้วยได้ไข่ได้ขนมนะดูดิเต็มไปหมดเลยดิดูดูเต็มไปหมดเลยดูลุงซื้อ ทั้งไข่ทั้งหมูทั้งฮอทดอกทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดทั้งไก่ทั้งหมู โอ้ทั้งนม เต็มไปหมดเลยลุงซื้อนะวันนี้ ดูดิห้างแม็กซีแกได้อะไรมาห้างที่สอง <laughs> แกแอบซื้ออันนี้มาให้เจกัสซี่ผัดด้วย ผัดหมี่นะผัดไทย <laughs> แกชอบกินมากเลยนะลุง ดูดิอันนี้ห้างแรกอันนี้ห้างที่สองแล้วก็เต็มกระเป๋าของเจกัสซี่สามกระเป๋าแล้วครับวันนี้เดี๋ยวดิ สามกระเป๋า one two three นะ รู้ดี <laughs> อืมคนเดินดูเพื่อนแกดิ สดๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีแฟนนั่งรอผู้สาว <laughs> ไทยแลนด์โสดไหมวะแกถาม นี่ดิ ลุงซื้อโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูดิ ลุงเดินไปละดูเต็มกระเป๋าเจ๊กัสซี่เลย โอเค
Ja.
ลุงบอกมากๆวันนี้มากๆลุงบอกมากๆเลยวันนี้
Mark. Mark, Mark. Mark, Mark.
<laughs>
Every time it's Mark, Mark.
Every time มากๆ
Oh my God. Oh my God.
<laughs> You eat มากๆ you อ่ะ
You too.
<laughs> You too อ่ะ
Not only me.
แล้ว no
You too, Mark, Mark.
You too มากๆอ่ะ Thailand
You eat two,
too what?
two at times.
<laughs>
One dish, two dish, and you eat. Two new dish, you eat.
ไอ้บอกก็กินต้องสองเวลาอยู่บอก
Again, you eat. I know.
I know ฉันรู้ว่าคุณ
I know, I know, I know.
คุณกินมากๆฉันก็เลยซื้อมากๆ <laughs> โอ้ยมากมากค่ะวันนี้โอ้ดูสิมีไอศครีมด้วยมีหมูหมูสับ อันนั้นอันนั้นขนมปังดูนี่ไข่สองแพ็คหมูแฮม ดูดิขนมแกอีกดูดิ ดูดิ ดูดิมากมากมะเขือเทศ
One here, one home.
One here one home
One here, one
มีทั้ง little house ดูฮอทดอกฮอทดอกอันเบลอเบล่าเลยนะฮอทดอก
Mm, milk.
เยอะ แยะ
What is it?
คนนะวันนี้ของวันนี้เยอะแยะมากมายดูดิไก่สองถุงดูดิเต็มตู้เย็นไปหมดละของกิน อันนี้บ้านสวนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบ่งไปคอนโดอีก สองที่
One.
นะคะโอ้ไข่ไข่แพ็คใหญ่เป็นไฟ
One here, one.
ฮอทดอกเย็ดเย็ด เจกาซี่จะทำกับข้าวนะวันนี้เมนู ลาบหมูนะลาบหมูเจกาซี่จะทำกับข้าวนะวันนี้ลุงลุงลุงประกอบอันนี้อยู่ลุงยังไม่ได้ตัดหญ้าลุงประกอบอันนี้อยู่ เครื่องตัดหญ้าของแกที่ซื้อมาใหม่ค่ะเครื่องตัดหญ้าที่ซื้อมาใหม่ลุงกำลังนั่งประกอบอยู่ยังไม่ตัดเดี๋ยวทานข้าวเสร็จถึงจะตัดหญ้ากันเจกาซี่ทำกับข้าวให้ลุงกินก่อนนะคะวันนี้ นะ ดูดิของเต็มตู้เย็นเลยแบ่งไปบ้านสวนแล้ว แบ่งไปคอนโดแล้วนะคะ ของเต็มตู้เย็นเลยนะคะโอเคไอ้ค่ะลาบหมูเจกาซี่ลุงกินไม่เผ็ดนะคะลุงกินเผ็ดไม่ได้นะคะโอ้หน้าตาดูดีเนาะ <laughs> ลุงกินเผ็ดไม่ได้นะครับ ดูลุงได้ ก๊อกน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำร้อนมาใหม่อีก เดี๋ยวจะสั่งมาอีกแล้ว นะ มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นมาแทนก๊อกตัวนี้
Yeah.
ดูลุงดูลุงดูลุงแตงโมจะเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่ให้มันเป็นทั้งอุ่นและได้ก็เย็นด้วย ดูลุงกำลังประกอบใหญ่เลยนะคะลุงแตงโม <laughs> เป็นไงนะ ดูดิดูดินี่ไงของเล่นใหม่ของแกนะแกสั่งมา ได้ทั้งเครื่องตัดหญ้าได้ทั้งก๊อกน้ำอุ่นน้ำเย็น นะวันนี้นะเพราะที่นี่อากาศมันหนาว ต้องมีน้ำอุ่นร้อนและน้ำเย็นนะครับที่นี่ นะลุงประกอบใหญ่เดี๋ยวดูตอนมันเสร็จนะคะ ดูหลังจากทานข้าวเสร็จลุงแตงโมก็จะมาประกอบก๊อกน้ำให้มันเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นดูดิ ดูสิ ลุงจากทาน ลาบหมูเสร็จนะโอ้แกชอบมากเลยลาบหมูแกกินหมดเลยทุกคน โอ้วอด ดูดิอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะยี่สิบยี่สิบเอ็ดองศานะวันนี้ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาโอ้ ดูดิ แดดดีมาก แต่ไม่ร้อน ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศานะ ดูดิมันเป็นแบบว่าดูดิแดดเนาะ เจกัสซี่ก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะวันนี้ดูสลัดของเจกัสซี่สิคะจะได้กินแล้วอาทิตย์หน้า ลูก ลูกอันนี้ที่บ้านเจกัสซี่นะ ลูกอะไรนะภูมอนภูภูมอนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่ลุงลุงรูดี้พูด นะลุงแตงโมพูดว่าภูมอนพักกีฬาอาทิตย์หน้าจะได้กินแล้วภูมอน <laughs> โอ้ยดูดิเยอะมากกินทันไหมเนี่ยทำอะไรกินได้มั่งภูมอน <laughs> อันนั้นแอปเปิลแอปเปิลเจกัสซี่ได้กินทุกวันนะ วันนี้ไปที่ เจกัสซี่ไปที่เอ่อ ไปที่แม็กซีนะ ไปที่แม็กซีอ่ะ แอปเปิลลูกหนึ่งอ่ะต้องหลายบาทแน่ดูดิบ้านลุงได้กินทุกวันเลยแอปเปิลอันชิงช้านะโอ้สวยไหมอุณหภูมิยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาโอ้ยตอนเช้าสิบเจ็ด สิบแปดองศานะถ้าเป็นประเทศเราถ้าเป็นประเทศไทยนะที่บ้านนอกที่อุดรของเจกัสซี่นะ เจกัสซี่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะแต่ตอนนี้อากาศดีมากนะโอ้ยสดชื่นมากทุกคนอแดดก็ร้อนแต่ไม่ร้อนอะมันลมเย็นสบายดูดิ ตรงมนต้นไม้นะ ภูม่อนนะ ผลไม้ก็ได้กินนะอยู่ที่นี่โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด นี่ไงเครื่องตัดหญ้าแก ดูสิ ดูแกประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วมีที่จับด้วยนะ ดูเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าแก อ่าแกชาร์จแบตอยู่แกชาร์จแบตอยู่แป๊บนึง ไปแล้วไปแล้วของเล่นใหม่ลงของเล่นใหม่ลงไปละ นี่ไง <laughs> กูดกูดีกูดี <laughs> เอาไว้ตัดหญ้าที่มัน เจกซี่ตัดไม่ถึงนะลุงมันคนเก็บอีกทีหนึ่งดูสิ โอ้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง เคยกินไหมคะ ตอนเด็กๆเคยกินไหมเนี่ย <laughs> ยำยำช้างน้อย ดูดิพักแป๊บหนึ่งเจกซี่ตัดหญ้าพักแป๊บหนึ่งมากินยำยำช้างน้อย เออ พักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งก่อนนะยำยำช้างน้อย ดูดิข้างบ้านที่ชุดว่ายน้ำเลยดูดิ วันนี้เจกัสซี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไปพร้อมกับบ้านสวน Little House กับลุงแตงโม มีปาร์ตี้นะ ดูดิ ย่างบาร์บีคิวด้วย ขอตัวก่อน บ๊ายบาย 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 <laughs> ขอตัวพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย